อยากร่วมสนุกทำงานพาร์ทไทม์ได้เงินจริงสนใจคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ช็อก อาจบอกลาแมนยูโรนัลโดรับสภาพร่างกายสู้ไม่ไหวกับลีกอังกฤษเล่นในอังกฤษไม่ไหวคริสเตียโนโรนัลโดอาจตัดสินใจบอกลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้หากสถานการณ์ของตนและสโมสรยังไม่ดีขึ้นโดยที่โรนัลโดบอกกับเพื่อนด้วยนะครับว่าเรี่ยวแรงของเจ้าตัวเริ่มจะไม่ไหวกับการเล่นในลีกอังกฤษแล้วตามการเปิดเผยของเดอะซันสื่อของเกาะอังกฤษคริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะบอกลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยปัจจัยมันมาจากทั้งสภาพร่างกายของนักเตะและสภาพของสโมสรตามการรายงานของเดอะซันสื่อของเกาะอังกฤษ โรนัลโดเพิ่งย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนพร้อมกับการเซ็นสัญญากัน2ปีซึ่งในตอนนั้นหลายคนก็คิดว่าเขากำลังทำให้ทีมลุ้นแชมป์มากขึ้นได้แต่กลับกลายเป็นว่าสถานการณ์โดยรวมของปีศาจแดงถือว่าน่าผิดหวังสุดๆกระทั่งล่าสุดเดอะซันก็บอกว่าโรนัลโดกำลังชั่งใจเรื่องอนาคตของตัวเองและอาจจะบอกลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้หากสถานการณ์ของเขากับทีมยังไม่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเจ้าตัวแอบบอกกับเพื่อนด้วยนะครับว่ามันเป็นครั้งแรกที่แข้งในวัย 37 ปีรู้สึกว่าสภาพร่างกายของตัวเองมันรับมือกับการเล่นในลีกอังกฤษไม่ไหวแล้วหลังจากที่มันต้องใช้เรี่ยวแรงเยอะพอสมควร เดเคอาเชื่อแมนยูโดนสาปต้นเหตุไร้แชมป์ สายหมู่ก็มาดาบิดเดกาในด่านจอมหนึบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อทัพปีศาจแดงต้องโดนใครสักคนหนึ่งสาปแช่งหรือทำอะไรบางอย่างจนทำให้พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จไร้แชมป์มานานแบบนี้ระบุไม่รู้จริงๆว่าทำไมไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีดาบิดเดกานะครับผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแสดงความคิดเห็นว่าต้นสังกัดของตนเหมือนถูกสาปหลังจากไม่สามารถคว้าแชมป์มาประดับตู้โชว์นานถึง5ปีแล้ว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปราศจากโทรฟี่แชมป์นับตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ซึ่งพวกเขาคว้าแชมป์ลีกคัพหรือคาราบาวคัพและยูฟ่ายูโรปาลีกภายใต้การกุมมือของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่สำหรับปีศาจแดงในชุดปัจจุบันดูเหมือนพวกเขาจะมีลุ้นในแชมป์ลีกเมื่อพวกเขาเสริมทัพได้อย่างน่ากลัวโดยได้นักเตะอย่างคริสเตียโนโรนัลโด ราฟาเอล วาราน และจาดอน ซานโชมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามผลงานของเรดเดวิลกลับย่ำแย่เหมือนเดิมเพราะปัจจุบันรั้งอันดับที่ 6 เสี่ยงต่อการที่จะพลาดคว้าท็อป 4 ขณะที่ในเกมคาราบาวคัพก็โดนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเขี่ยตกรอบ 3 ส่วนเอฟคัพพ่ายจุดโทษต่อมิดเดิลสโบรตกรอบที่ 4 นะครับ ทำให้ในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหลือลุ้นแค่เพียงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปเท่านั้น และหากพวกเขาทำไม่สำเร็จพวกเขาจะไม่มีโทรฟี่แชมป์ยาวนานนับตั้งแต่ปี 1974 โดยดาบิด เดเคอาเชื่อว่าที่ต้นสกัดตกเป็นเช่นนี้ก็เพราะโดนคำสาป ผมคิดว่ามีใครบางคนสาปแช่งเราแน่ๆหรือทำอะไรสักอย่างความจริงแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้จริงๆมีหลายคนมักจะถามผมเสมอ และเราพูดคุยเรื่องนี้ร่วมกันภายในทีมเราพูดได้แค่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราควรที่จะได้แข่งเพื่อคว้าโทรฟี่แชมป์มากกว่านี้ในชั้นรายการใหญ่ๆแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมทีมชุดนี้ถึงไม่สามารถทำแบบนั้นได้เดเคอาซึ่งเป็นโกลคนแรกในรอบ6ปีที่คว้าแข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนมกราคมในปี 2022 ระบุทิ้งท้าย รับรังนิกโต้ข่าวแข้งแมนยูไม่ปลื้มวิธีซ้อมของตน ไม่ปลื้มวิธีซ้อม รับรังนิกกุนซือกัปตันทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธข่าวลือที่บอกว่าแข้งบางคนไม่ปลื้มกับรูปแบบการซ้อมของตนโดยบอกว่าทีมของตนทำงานกันอย่างหนักทั้งกับการซ้อมในสนามและการศึกษาคลิปวิดีโอรับรังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธข่าวลือที่บอกว่ามีนักเตะหลายคนที่ไม่พอใจกับรูปแบบการซ้อมของตนโดยบอกว่าพัฒนาการที่ทีมแสดงให้เห็นถึงช่วงที่ผ่านมาถือเป็นหลักฐานที่ดีว่าข่าวลือนั้นไม่เป็นความจริง ไม่นานมานี้ร็อบ ดอสันนักข่าวจาก ESPN Sport สื่อกีฬาชื่อดังรายงานมาว่ามีแข้งปีศาจแดงบางส่วนที่หงุดหงิดกับรูปแบบการซ้อมที่รับรังนิกใช้กับทีมโดยพวกเขามองว่ามันเป็นวิธีที่ตกยุคไปแล้ว อย่างเช่นการที่รังนิกมักจะให้ทีมซ้อมแบบการแบ่งทีมดวลกันฝั่งละ 11 คนมากกว่าการซ้อมต่อเกมแบบที่เน้นใช้ความคิดสร้างสรรค์ซึ่งสิ่งเหล่านี้นักเตะมองว่าแบบหลังน่าจะทำให้พวกเขามีความเฉียบขาดเวลาที่วันแข่งขันจริงๆมาถึงมากกว่านะครับ โดยพอนนถามว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องดังกล่าวรังนิกก็ตอบว่าพูดกันตามตรงนะครับผมไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะผมไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ใดๆทั้งนั้นผมไม่รู้เกี่ยวกับการพาดหัวข่าวนั้นแม้แต่นิดเดียวแต่ยังไงก็ตามมันก็เห็นกันชัดเจนอยู่แล้วว่าทีมมีแนวทางการพัฒนาทางด้านแท็กติกที่ดีตลอดช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาสาเหตุที่เราทำอย่างนั้นได้มันก็เป็นเพราะเราทำงานกันอย่างหนักในการฝึกซ้อมทั้งการซ้อมบนสนามและการศึกษาจากคลิปวิดีโอ มาร์ติน คีโอนชี้ผีต้องแก้ลูกตั้งเตะถ้าหากหวังคว้าท็อปโฟร์ มาร์ติน คีโอนนะครับอดีตกองหลังของอาร์เซนอลชี้ว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเร่งแก้ปัญหาการทำประตูจากลูกตั้งเตะโดยด่วนหากหวังคว้าท็อปโฟร์ของตารางมาครอบครอง ปีศาจแดงเป็นทีมเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ที่ยังทำประตูจากลูกเตะมุมไม่ได้เลยนะครับทั้งที่มีตัวเปิดบอลค่อนข้างดีเลยทีเดียวและคนคอยโหม่งที่จะทำประตูที่ไม่ธรรมดาซึ่งทางมาร์ติน คีโอนก็ชี้ว่าทีมต้องจัดการปัญหาเหล่านี้ให้ได้เพราะถือว่าเป็นจุดสำคัญเหมือนกันในการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปัญหาเล่นลูกตั้งเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องใหม่คีโอนเขียนผ่านคอลัมนิสต์ทางเดลิเมลโอเล กุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมคนก่อนระบุว่านี่คือปัญหาเลยมันมากเสียจนพวกเขาต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญทางด้านลูกตั้งเตะอย่างเอริกแรมซี่เพื่อมาแก้ไขปัญหา เมื่อคุณพิจารณาจากนักเตะของยูไนเต็ดที่มีอยู่ นั่นคือพื้นที่ที่พวกเขาทำได้ไม่ดีพอ พวกเขามีคนที่มีศักยภาพในการเปิดบอลอย่างลุคชอและบรูโน่ เฟอร์นันด์สและพวกเขาก็มีเป้าหมายใหญ่อย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์และคริสเตียโน โรนัลโด ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นยูไนเต็ดก็ยังเป็นทีมเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทำประตูจากลูกเตะมุมในการนี้ไม่ได้อยู่ดี นั่นคือประเด็นสำคัญยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องจัดการเริ่มทำประตูจากลูกตั้งเตะและโอกาสของพวกเขาในการจบท็อปโฟร์ก็จะเพิ่มมากขึ้น นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 12 กุมภาพันธ์